หก มุมแดงวันเฉลิม ศิษย์ดวงสมพงษ์ อ่าสลับกันบอกด้วยนะครับมันสลับกัน อาวันเฉลิมเป็นมุมน้ำเงิน เจริญเดช
ขออนุญาตทบทวน
ยกที่หนึ่งเวลาสับมือชก เอานัวเนียนัวเนีย ไม่ฟังเสียงละนัวเนียเข้าไป ไปเตะแรกลำตัวลำตัวเตะ เอาเตะเอา เตะโอ้โห ศอกก็มีเตะ แตะเตะ น้ำเงินเดินเข้าไปน้ำเงินเดิน แดงแทงเข่าประกบตีเข่าตีเข่า เอา อ่าสามยกก็สั่นว่าบ่ยากมาเงินตามมาเข้ามา ยืด ปั๊ม ต่อย เตะลำตัว ต่อยแดงต่อยน้ำเงินเตะแลกเตะกัน มวยขวาทั้งคู่เตะขวาต่อยหมัด ตีเขา โอ้ย อ่า เนี่ย เห็นบ่เนี่ยไอ้ว่ามวยอ้วนตีมัดเลยนะเบิ้งมวยอ้วนตีเขาหลดพี่น้องบ้านเบิ้งรุ่น โอ้ยเตะขาต่อยขวานั่นเตะขาคว้างกระจกน่ะตามสูตรแล้วนั่น เอาเตะล่างหลอกต่อยนั่นน่ะต่อยลำตีเขาอ่ะเนี่ยตีเขาแลกกันเอาตัวเล็กดึงตัวใหญ่เวียงตีโอ้โห เอา เตะกันคอมืดโดนล่างครับ โดนจริงเปล่าโดนจริงเปล่าลำตัว มาเตะน้ำเงินเดินทำ ประกบ ลำตัวแลก ขา ลำตัวมัด อ่าเตะขาคว้างกระจกตามสูตร มา จับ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  อ่าแดงขยับเข้ามา เตะล่างลำตัวเตะลำตัวต่อยขวาตีเข่าตีเข่าคนหนึ่งเข่าคนหนึ่งหมัดเอาเตะลำตัวชัดเจนชัดเจนโอ้ยหมดยกครับหมดยก
พิธีเปิดนะครับเป็นหน้าที่ของเพชรสองห้า นี่คือท่านให้การสนับสนุนมาโดยโดยมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะทีมงานสมาคมมวยไทยจังหวัดขอนแก่นครับ
กลางเวทีมาดูมาดูมาดู บักขามข้อเดียวอ่ะ เอามาเครื่องคอบักขามครึ่งคอเดินหาเลย เดินเข้าไปแลกหมัดแลกอาวุธทั้งต่อยทั้งเตะแดงก็เตะการไว้ถีบไว้เตะลำตัวต่อยแดงเข่าเตะลำตัว แลกเตะโอ้ย ครับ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 รุ่นนี้ครับนั่นนั่นนั่นลำตัวลำตัว เดินเข้าหาน้ำเงินลำตัวแดงว่ายังไงแดงตัวใหญ่โอ้ยตัวเล็กกว่าตัวใหญ่ตา เถอะ เออเอา เบิ้งเบิ้งบักขามเครื่องคอมาเนี่ยพี่น้อง <laughs> อ่าขยับเข้ามาไอ้การยาวขยับเข้ามาเฮ้ย เฮ้ย เตะล่าง เอา นั่น แลกเตะกันแลกเตะกัน กรรมการสับมือชกสู้ยกที่สองชก อ่า เดินระวังต่อยมัด เตะ แลกเตะกันแลกเตะกันน้ำเงิน ขวาต่อยมัดต่อยมัดเตะลำตัว แดงถีบสกัดไว้ น้ำเงินขยิบเอาไว้เตะลำตัวโอ้โหเตะลำตัวโอ้โห ฟันศอกแม่นบาดว่าอยู่เอาจางเข้าไปคือเขาเตะลำตัวมามา มาตัวเล็กกว่าตัวใหญ่อ่ะเอา เอาตีไม่ได้กรรมการอนุวัฒน์ แยกออกมา กรรมการอนุวัฒน์แยกออกมา อ่า นั่นน่ะเตะประกบเอาลำตัวต่อยขวา เอาลำตัวต่อยขวาแดงว่ายังไงแดงสกัดแดงกอดไว้กอดเอ้ยบอดยกบอดยกมาหายใจลูกหายใจ อ่าขอเชิญนางงามบอก
อ่าเป็นหน้าที่ของเพชรสองห้าแล้วสอพานทะเลนะครับ เพชรสองห้าสอพานทะเลว่ายังไง นะครับ ตอนนี้เคยแจ้งทุนการศึกษา
พี่เลี้ยงลงยกสุดท้าย ยกสุดท้ายพี่น้อง เบิ่งในการยาวกับบักขามข้อเดียวเตะขวาเลย การยาวงานเข้ามาเตะขวาสองทีแล้ว น้ำเงินเดินเข้าไปเตะขวาต่อยหมัด ประกบตีเขาตีเขา โอ้ยบักขามคอเดียวมันตีเขาเนี่ย โอ้ยคัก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 ไอ้ว่ามวยเตี้ยตีเขาว่าเปลี่ยนมาเบิ้ง มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งเตะขวาลำตัว แดงเตะลำตัวลำตัวแดงประกบแดงก่อนไหมก่อนไหม ตีน้ำเงินตีเตะขวา เตะขวาเดินเข้าไปต่อย โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย ยกปอไหนเนาะลูกเนี่ย มาใจเกินร้อยแล้วลำตัว เวิร์ดลำตัว อ่ายิงเข้าไปต่อย แตกตีเข่าตีเข่า โอ้ อ่า ตัวเล็กต่อยตัวใหญ่อ่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่บาทอ่ะ บ่แน่นอนเนื้อมวยอ่ะอ่า แดงก็คุมเชิงเตะเวือดนั่นน่ะเวือดคือกัน อ่ามาว่ะเงินมามาแม่มาแม่เตะแลกเตะมีมาแถมด้วย ต่อยลำตัวเตะลำตัวเออแดงขยับเข้าไปแดงเตะลำตัว โอ้ย เอายางเข้าไปแดงยางเข้าไป อ่า เดินเข้าไป เตะเวือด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 เข้าใกล้เข้าใกล้ลูกเข้าใกล้กัน อ่า ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว แลกแลกเตะกันมีหมัดด้วย อ่า ยิกเข้าไปมุมแดงก็ยิกเข้าไป ยิกยักยักยัก อ่าเตะวืด อ่าหมดยกหมดยกพี่น้องหมดยกครับขอโทษขอโพยกันอ่าเป็นเพื่อนกัน
ก่อน ก่อนที่คณะกรรมการจะรวบรวมคะแนนนะครับผมขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมผู้เชียร์นะครับที่มาในวันนี้นะครับสำหรับโต๊ะเก้าอี้นะครับที่เราจัดเตรียมไว้นะครับเราจัดเตรียมไว้ให้กับผู้ให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสหรือว่าเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่